มาดูต่างประเทศบ้าง ชุดมาตรการต่างๆที่เราได้ฟังมาตอนต้นเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าจะยุติเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมันจะขึ้นไปถึงไหนเรากำหนดไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือบริหารจัดการภายในของเราแล้วช่วยพี่น้องประชาชนของเรา วันนี้ความคืบหน้าล่าสุดที่ถูกจับตามอง ก็คือการเดินทางไปร่วมประชุมนะฮะของผู้นำสหรัฐอเมริกา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย บทบาทก็คืออยู่อีกทวีปหนึ่งแล้วก็ โต้กับรัสเซียทางไกลกัน
ค่ะ
นะแล้วสู้เรื่องเศรษฐกิจกัน แต่วันนี้เนี่ยมีการประชุมฮะเป็นการประชุมนาโต้นะฮะ วันนี้ทางโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลังเดินทางไปถึงนะฮะ เนี่ยเดินทางไปถึงก็เข้าร่วม พบปะพูดคุยนะฮะ แล้วก็จับตาดูว่าจะมีท่าทีกดดันรัสเซียเพิ่มขึ้น อีกแค่ไหนฮะ
อืม
เพราะว่าระดับโจไบเดนมาเองนี่นะ มันต้องมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมต้องส่งสัญญาณ
ค่ะ
นะ เนี่ยฮะอันนี้เป็นการประชุมวันนี้นะฮะ สดๆร้อนๆซึ่ง จะมีการประชุม นาโต้ G7 EU นะฮะ เนี่ย ส่วนเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนนะฮะช่วงนี้ก็กลับไป บทบาทเดิมก็คือได้มีการส่งสัญญาณนะเป็นคลิปเข้าไป ปราศัยในรัฐสภาประเทศต่างๆนะ ส่วนวลาดิเมียร์ปูตินฮะพูดถึงการประชุมระดับโลกเนี่ยวลาดิเมียร์ปูตินก่อนหน้านี้ ทางมหาอำนาจเนี่ยบอกว่าปูตินเนี่ยรัสเซียเนี่ยควรถูกขับออกจากเวที G20
ค่ะ
นะ สหรัฐโปแลนด์เนี่ยหยิบยกขึ้นมาว่า จะเป็นคนเสนอให้สหรัฐขับรัสเซียออกจากเวที G20 สหรัฐบอกว่าต้องหารือกับสมาชิกก่อนนะก็ออกตัวนิดนึง
ค่ะ
วลาดิเมียร์ปูตินล่าสุดยืนยันนะ ว่าจะเดินทางไปร่วมประชุม G20 ที่อินโดนีเซียปลายปีนี้แน่นอน
คือไปแน่ๆ
ไปแน่ๆ อันนี้เปิดเผยโดยเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงจาการ์ตานะฮะ เปิดเผยว่าปูตินมีแผนที่จะไปที่อินโดนีเซียช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เกาะบาหลีนะแน่นอน แม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวพยายามที่จะขับรัสเซียออกจากกลุ่ม G20
ค่ะ
นะแต่จนถึงขณะนี้ยืนยันไปแล้วตรงกันข้ามฮะวันนี้ทางการรัสเซียเนี่ยได้ขับเจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐนะ คือสหรัฐเนี่ย ขับเจ้าหน้าที่ทูตรัสเซียก่อนเจ้าหน้าที่รัสเซียที่ UN แต่วันนี้เนี่ยมีรายงานจาก RT สื่อรัสเซียนะว่ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเรียกเจ้าที่ทูตระดับสูงของสหรัฐไปพบเพื่อแจ้งและส่งรายชื่อของเจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐประจำกรุงมอสโกที่จะถูกขับพ้นประเทศ
ค่ะ
โดยมีประกาศให้บุคคลไม่พึงปรารถนานะก็จะมีการระบุจำนวนคนนะ นี่เป็นการตอบโต้นะแล้วอีกหนึ่งการตอบโต้ที่ถูกพูดถึงกันมากก็คือวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยกล่าวในระหว่างการประชุมครม.เนี่ยที่ทุกวันนี้ใช้วิธีประชุมแบบนี้นะ
อืม
มีการประกาศ ว่าจะขาย แก๊สให้กับประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซียเนี่ยนะขายนะ
ค่ะ
แต่จะรับชำระ ค่าแก๊สเนี่ยเป็นเงินรูเบิลเท่านั้น
ใช้เงินสกุลเขาเท่านั้น
ใช้เงินสกุลเขาเท่านั้น
ไม่ใช่ดอลลาร์แล้วนะคะ
คืออันเนี้ยดูเหมือนเป็นการแก้เผ็ดนะที่สะใจนะแต่จริงๆเนี่ย มันมีมิติของผลกระทบที่ตามมามากนะ
ค่ะ
คือตอนที่ผ่านมาเนี่ยรูเบิลของรัสเซียเนี่ยโดนโจมตีหนักนะได้รับผลกระทบแต่ถ้าเขาใช้มาตรการนี้แก้เผ็ดนะมันจะมีผลเป็นผลดีกับเงินรูเบิล
ใช่ อย่างล่าสุดวันนี้แข็งค่าขึ้นมาเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่
ต่ำกว่า100แล้วใช่ไหมดอลลาร์ต่ำกว่า100 รูเบิลต่อดอลลาร์แล้ว
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้อ่อนค่ามากๆเลยอ่ะ
แล้วก็ในระยะยาวถ้าเป็นจริงนะการเจรจาขายน้ำมันให้กับอินเดียนะขายน้ำมันให้กับประเทศอื่นๆในราคามิตรภาพ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าใช้เงินรูเบิลเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช้เงินสกุลอื่นที่ไม่ใช่ดอลลาร์นะ
ค่ะ
มันจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีปัญหาระยะยาวทีนี้
ใช่
เพราะว่าจีนเองก็ใช้หยวน
หยวนดิจิตอลก็มีอืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะที่เขาประกาศออกมาแล้วเขาพูดถึงสินค้าชนิดอื่นด้วยทีนี้หลังจากนี้นะเริ่มจากก๊าซธรรมชาติก่อน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่จะไปให้ยุโรปแบนแก๊สแบนน้ำมันจากรัสเซียเนี่ย รองนายกรัสเซียยืนยันว่าถ้ามันเกิดปัญหาตลาดพลังงานโลกพังขึ้นมาอย่ามาโทษรัสเซีย
ค่ะ
เพราะรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่แล้วพวกคุณเนี่ยอยู่ๆคิดแบนกันเองไม่ซื้อกันเอง แล้วราคาในตลาดโลกมันพุ่งขึ้นไปแล้วกระทบกับเศรษฐกิจโลกพังทลายเนี่ยอย่ามาโทษรัสเซีย
อืม
รัสเซียไม่ใช่คนเริ่มเกมนี้
คิดให้ดีๆนะ
คิดให้ดีๆเห็นไหม
ค่ะ
ส่วนเซเลนสกี้ฮะที่บอกว่าตอนนี้กลับมาเล่นบทบาทถนัดก็คือ มีการแถลงในรัฐสภาญี่ปุ่นนะ นี่ล่าสุดนะ มีการ เข้ามาร่วมปราศัยผ่านระบบ video conference
เอาอีกแล้วเหรอคะ
คราวนี้มาที่ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ชื่นชมญี่ปุ่นนะว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ออกมาคว่ำบาตรรัสเซีย
อื
นะ
ม
แล้ว เซเลนสกี้นี่ยังพูดถึง UN ด้วยบอกว่าล้มเหลวในการจัดการความขัดแย้งรัสเซียยูเครน นะ ในโจมตี UN ด้วยนะคืออะไรที่เขาไม่ทำตามที่แกเรียกร้องเนี่ยแกก็จะโจมตี
ค่ะ
เช่นนาโต้ผมไม่ปิดน่านฟ้าอย่างนี้นะ
อือฮึ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยโจมตี UN นะ วิธีการในการพูดของเซเลนสกี้นี่
Turned his country's nuclear material processing facility into a battlefield.
ถูกถอดรหัส หลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยเขาใช้ วิธีแบบมีวาทศิลป์มากนะอันนี้ต้องชมเขานะ
ค่ะ
He also said he has received reports that Russia is preparing to attack Ukraine
ไปญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีวาทศิลป์ในการพูด
Chemical weapons, including sarin.
เขาจะดูก่อนว่าใครเป็นคนฟังไงญี่ปุ่นใช่ไหมเขาจะพูดเรื่อง
The Ukrainian leader called for reforms to the UN Security
ความเลวร้ายความ รุนแรงของอาวุธนิวเคลียร์
อ๋อให้เข้ากับ ประเทศนั้นๆใช่
Council, saying the body did not
เพราะว่าชาวญี่ปุ่นนี่มี
ไหม
function following Russia's
ประวัติศาสตร์ที่ เจ็บปวดไง
ใช่
invasion of Ukraine.
กับระเบิดนิวเคลียร์ไง
ค่ะ
เอ๊ะแต่เซเลนสกี้ไม่บอกนะว่าใครเอานิวเคลียร์ไปทิ้งที่ญี่ปุ่นนะ
He was likely referring to the fact that Russia is one of the Security Council's
ค่ะ
อันนี้เซเลนสกี้ไม่ยอมบอก
five permanent members with
ใช่ ค่ะ
และนอกจากนี้เขายังพูดถึงเรื่อง
veto power.
แก๊ส พิษซาริน
Zelensky urged Japan to continue sanctions against Russia.
นะ พูดถึง
Russia turned his country's nuclear material processing facility into a battlefield.
กลุ่มลัทธิโอมชินริเกียว เขาบอกว่า เคย ใช้ก๊าซพิษซารินก่อการร้ายในกรุงโตเกียว
He also said he has received reports that Russia is preparing to attack Ukraine using chemical weapons, including sarin.
แล้วอ้างว่ารัสเซีย เตรียมการใช้ อาวุธเคมีแบบนี้ เห็นไหม เขาก็จะผูกโยงไปกับอะไรก็ตามที่มันเป็นแผลอยู่ในใจหรือเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคนฟัง
The Ukrainian
เออ
ตอนที่ไปพูดที่สหรัฐที่วิดีโอไปอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็ไปโน่นเลยนายวันวันก่อการร้ายนะสงครามก่อการร้ายไปเพิร์ลฮาร์เบอร์เลย
อืม อืม
เห็นไหม แต่ตอนนั้นก็ไม่บอกว่าใครเพิร์ลฮาร์เบอร์ใครไปถล่ม <laughs> ใครไปถล่มอเมริกา
แล้วก็อย่างล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นก็ยังพูดนะว่าการที่ยูเครนถูกรัสเซียเข้ามาโจมตีเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเกิดสึนามิอะค่ะ
เหมือนคลื่นสึนามิถล่ม
เออ
เห็นไหมเขาจะมีวิธีเขาเก่งเรื่องพวกนี้
เออ
นะเป็นเหมือนนักโต้วาทีอ่ะนะ
อืม
แล้วก็ตอนที่ไปที่เยอรมันเนี่ยเขาพูดถึงโน่นเลย
กำแพงเบอร์ลิน
กำแพงเบอร์ลินเลยนะตอนไปอังกฤษก็เชคสเปียร์มาเลย
อ๋อใช
จำได้ไหม่
ใช่
แล้วก็ตอนไปประเทศต่างๆเขาก็จะมีวาทศิลป์ของเขาฮะเซเลนสกี้
อืมแต่เขาทำการบ้านแหละงั้นอะ
นะ แล้ววันนี้นอกจากไปที่ ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะ ถัดจากญี่ปุ่นไม่นาน AFP รายงานนะอันนี้สื่อตะวันตกรายงานนะครับเซเลนสกี้ได้แถลงต่อสมาชิกรัฐสภาฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
วันเดียวกันเลย นะ พูด ในรัฐสภาฝรั่งเศสเรียกร้องให้บริษัทสัญชาติฝรั่งเศสที่ยังทำกิจการอยู่ในรัสเซีย นะ
Mesdames et messieurs les députés et sénateurs, mes chers
คุณต้องคว่ำบาตรได้ แล้ว
อืม
กิจการดังๆนะเขาเอ่ยชื่อด้วยนะ
collègues,
ค่ะ
คว่ำบาตรรัสเซีย
Mesdames et messieurs les représentants du corps diplomatique,
นะฝรั่งเศสมีธุรกิจอยู่มากมาย นะแต่ยังทำธุรกิจปกติอยู่ในรัสเซียเนี่ยก
le moment est solennel.
ว่า 500 แห่ง
Je souhaiterais, mes chers collègues parlementaires,
ค่ะ
ถูกวิพากษ์ วิจารณ์และ กดดันให้ยุติกิจการ
avec les membres du Conseil de Paris, que je salue et le moment est solennel,
เห็นไหม นี่อันนี้คือ การเคลื่อนไหว ล่าสุดของเซเลนสกี้
je souhaiterais, mes chers collègues parlementaires,
ค่ะ
ทีนี้สื่อ รัสเซีย บ้าง
avec les membres du Conseil de Paris, que je salue et qui nous écoutent,
ในมุมของ สื่อรัสเซีย ล่าสุด RT ฮะ RT นำเสนอเรื่องนี้อันนี้เป็นคลิปใหม่นะฮะ
que nous nous levions.
เป็นคลิปที่ถูกนำเสนอออกมาเพื่อทำให้เห็น ปฏิบัติการของทางรัสเซียโดยทางออกจากเรือนะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะ เป็นการยิง missile ออกจากเรือนะฮะ นะนี่ เพื่อ โจมตี นะ นี่อันนี้เป็นภาพล่าสุดที่มีการเผยเทคโนโลยีเขา
อืม
นะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งฮะ อีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะทำให้เห็น
Day 28 of Russian military offensive in Ukraine.
สรุปภาพรวมของปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครน
Latest updates.
ค่ะ
Russia hits another Ukrainian military depot with precision weapons.
อันนี้ในมุมของรัสเซียนะฮะนี่เขา ก็บอกว่าเนี่ย เป็นการโจมตีไปที่
As a result, a large arsenal with weapons and
ฐานทหารของยูเครน
ค่ะ
นะ
military equipment of Ukrainian armed forces was destroyed, including the supplies from the Western countries.
โดย เทคโนโลยีที่ แม่นยำพูดง่ายๆปฏิเสธ ไม่ได้มีการไปโจมตีพื้นที่ที่พลเรือนอยู่
Ukrainian nationalist captured from a firing position in a Mariupol residential building.
แต่ว่า บางจุดเนี่ยมีกำลังทหาร เข้าไปใช้ บ้าน พลเรือนอาศัยอยู่อันนี้ในมาริอุโปแล้วดูคลิปนี้ฮะเขาจับ เอาไว้ได้แล้วเขาซักถามว่าอาวุธอยู่ที่ไหนฮะ
Давно здесь воюете?
Нет.
Сколько здесь конкретно на этих высотках?
2 дня перешли как.
Откуда?
С дальних этих.
С каких дальних?
С этих 12 этажек оттуда перевели.
Ukraine demands more weapons from NATO, including fighter jets.
Ви насправді хто?
Who are you really? Are you peaceful or are you weak? Will you give us weapons that would allow Ukraine to stay an independent and sovereign state in its internationally recognized borders?
นะ คือ แต่ละวันเนี่ยสื่อ RT เนี่ยก็สรุปว่าปฏิบัติ การวัน นี้ เหตุการณ์วันนี้มีความ คืบหน้าเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
Will you finally open a full-scale Lend-Lease, or will you watch our cities being devastated?
นะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ย คือ ทหารอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกจับ แล้วเขาก็สารภาพ
NATO reiterates it doesn't want a direct clash with Russia.
ว่าเนี่ย อาวุธอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วอยู่ชั้นไหนเป็นปืนนะยังไงบ้าง
ค่ะ
คือเป็นการสะท้อนว่ามีการใช้ที่อยู่ของประชาชนเนี่ยเป็นที่กำบัง
ค่ะ
นะใช้เป็นโล่มนุษย์อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดรัสเซียยูเครน ซึ่งเราไม่ทราบว่าจะยุติลงตรงไหน ต้องจับตาดูการเจรจาหลังจากนี้นะครับ
อืม
ส่วนใครจะแพ้ใครจะชนะ สงครามเนี่ยไม่เคยมีใครชนะ 100% มีแต่ความสูญเสียนะฮะ
ค่ะ
การที่ประธานาธิบดีโจไบเดนมาเวทีนี้ มันจะช่วยลดความรุนแรงลงหรือไม่หรือจะไปเพิ่มดีกรีความรุนแรง
ค่ะ
ด้วยการสาดน้ำมันเข้าไปอีก นี่คือสิ่งที่โลกเนี่ยต้องช่วยกันจับตามองนะฮะแล้วก็อีกมุมหนึ่ง ของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นที่น่าคิดนะฮะ
ค่ะ
คือนักฟุตบอลคนนี้ ที่เป็นนักฟุตบอลเดิมเนี่ยอยู่ทีมอาร์เซนอลนะตอนนี้เขาไปเล่นให้กับทีมเรอัลเบติสอยู่ในสเปนนะฮะ เอ็กเตอร์เบเยรินฮะ เขาให้ความเห็น The Standard quote มานะฮะ The Standard quote คำพูดของเอ็กเตอร์เบเยรินว่า มันดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ที่เห็นว่าเราทุกคนสนใจในสงครามที่ยูเครนมากกว่าที่อื่น สงครามในปาเลสไตน์นั้นไม่มีใครพูดถึงเลย รวมถึงในเยเมนและในอิรักด้วย รัสเซียถูกตัดสิทธิ์จากฟุตบอลโลก ในขณะที่ประเทศอื่นก็ทำในแบบเดียวกันกับที่พวกเขาทำมาเป็นระยะเวลานานแล้ว นี่คือแง่คิดจากนักฟุตบอลคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่นักการเมืองนะ
ค่ะ
ไม่ใช่นักธุรกิจใหญ่โตเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่ง ที่เขามองเหตุการณ์ที่ยูเครนแล้วไม่ลืมที่จะกลับไปดูสมรภูมิอื่นๆ เฮ้ยแล้วกรณีอื่นนะ
อืม
มันมีอะไรอยู่ข้างหลังมันหรือเปล่า
ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่เราเห็นนะฮะอันนี้คือเรื่องใหญ่ในต่างประเทศที่กลายมาเป็นวิกฤตโลกนะฮะ
ค่ะ
พักกันก่อนครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ามาตามกันต่ออีกหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินคดีกับคุณยายที่ปลูกกัญชาหนึ่งต้น
ค่ะ
อาจจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจภาค 5 ปรับท่าทีปรับนโยบายแล้ว นะต้องดูที่เจตนารมณ์ของกฎหมายฮะเรื่องกัญชาเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
อืม